นิ้วล็อกเรื่องเล็กๆแต่น่ารำคาญ เป็นความผิดปกติของมือนะครับที่ไม่สามารถเหยียดหรืองอเป็นปกติได้โดยผู้หญิงเนี่ยมีอาการเป็นสี่เท่าของผู้ชายและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นเนี่ยต้องผ่าตัดคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนิ้วล็อกได้เนี่ยก็คือเป็นคนที่มีการหิ้วของหนักมากเกินไปมีการแชทบนมือถือมีการเล่นกีฬาที่ใช้ข้อแขนข้อมือแล้วก็นิ้วแล้วก็เป็นคนที่ชอบพิมพ์คีย์บอร์ดเป็นเวลานานๆครับผมสามวิธีง่ายๆนะครับลดการเกิดโรคนิ้วล็อกข้อที่หนึ่งนะครับแช่น้ำอุ่นอุณหภูมิของน้ำอุ่นนะครับก็จะเริ่มที่ร้อนสบายให้แช่เป็นเวลา สิบห้า นาทีครับต่อด้วยการนวดคลึงตามข้อนิ้วและฝ่ามือสองนะครับใช้การยืดเหยียดเส้นเอ็นในฝ่ามือโดยการตั้งมือขึ้นอย่างนี้จากนั้นใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ปลายนิ้วและดัดเข้าหาตัวเองเป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับทำสามเซตข้อที่สามนะครับใช้การบริหารฝ่ามือโดยการหาลูกบอลนิ่มๆหรือผ้าขนหนูก็ได้ม้วนให้เป็นกลมๆจากนั้นใช้การบีบสามารถทำได้ สิบถึงสิบห้า ครั้ง สาม เซตครับผมเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคนิ้วล็อกได้แล้วหรือถ้าใครมีอาการชาหรือชาไปบริเวณอื่นก็สามารถเข้ามาหาเราเพื่อตรวจสอบคัดกรองโรคอื่นๆได้อีกด้วยที่ Mister Big คลินิกทองหล่อซอยเก้าครับผม